สิ่งที่ได้เคยบอกเล่าเรื่องราวไว้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะว่าศรัทธาที่เกิดขึ้นแต่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เนี่ยนะครับจนถึงมาปัจจุบัน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครบรอบ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปีการสิ้นพระชนม์ที่หาดไซรีเนี่ยนะครับต้องต้องเลยต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวชุมพรก็ตามฐานเรือก็ตามนะครับที่เขาได้ร่วมกัน ก่อตั้งนะครับมูลนิธิโดยทางนี้ต้องต้องเอื้อนเอ่ยนิดนะคุณอภิชาตินะฮะซึ่งผมต้องเรียนว่าท่านเป็นยุคบุกเบิกเป็นอดีตฐานเรือเดิมมาร่วมกับ ฐานเรือในยุคนั้นเนี่ยครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ทั้ง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในยุคนั้นด้วยกันเป็นคนที่ให้กำเนิดเกิดว่าต้องมีคนที่มาดูแลพื้นที่นี้ให้เป็นเรื่องเป็นราวสักทีหนึ่งนะครับก็เลยเกิดตั้งมูลนิธิแล้วก็ขออนุญาตคนแรกที่มาดำเนินการเรื่องนี้เป็นประธานมูลนิธิคนแรกเลยเนี่ยนะครับเมื่อก่อนที่เรียกว่ามูลนิธิเรือหลวงชุมพร ตั้งเนี่ยโดย รองผู้ว่ารับเป็นประธานคนแรก ต้องบอกนะครับความผูกพันเนี่ยมันมีแต่ช่วงหลังเนี่ยฮะพอมีต้องพูดตรงๆเลยฮะพอมี ศาลด้านบนแล้วเนี่ย จังหวัดเองเนี่ยเขาต้องรับผิดชอบดูแลข้างล่างก็เลยกลายเป็นเรื่องของมูลนิธิซึ่งจริงๆแล้วไม่มีไม่ได้มีการสั่งการไม่ได้มีอะไรไว้เลยมันกลายเป็นว่าการดูแลเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นตัวที่ศาลก็ตามที่เรือก็ตามนะเป็นกลายว่ามูลนิธิเนี่ยต้องดูแล การดูแลทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ซึ่งเริ่มตั้งแต่จัดตั้งอย่างเป็นทางการได้รับอนุญาตจากกระทรวงมหาดไทยเรียบร้อยเมื่อ ยี่สิบหก นะปีสองหกนะครับต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราก็ทำต่อเนื่องมาโดยหลักการแล้วมูลนิธิเนี่ยครับจะต้องมีแต่การที่มอบไว้ก็คือว่าฐานเรือครึ่งหนึ่ง นะครับ คนชุมพรครึ่งหนึ่งช่วยกันเพื่อจะเป็นปากเป็นเสียงเป็นอะไรที่ดูแลแล้วก็ร่วมศรัทธาทั้งคนชุมพรเองก็ตามฐานเรือก็ตามนั้นเวลาฐานเรือมาเนี่ยเขาจะมากราบที่นี่มาร่วมบูรณะทำ ซี เอส อาร์ ทำนู่นทำนี่น่ะทั้งเรือทั้งศาลนี่เขาจะมาทำนี่คือนี่คือ ประเพณีปฏิบัติที่มีต่อกัน นี่ย้อนกลับมาถึงมูลนิธิปั๊บเนี่ยต้องยอมรับมูลนิธิด้วยกฎหมายด้วยข้อบังคับพระราชบัญญัติเนี่ย มูลนิธิไม่สามารถที่จะหารายได้จะทำวัตถุมงคลทำนู่นทำนี่ไม่ใช่นะครับแต่ที่ทำอยู่ตอนนี้ต้องบอกเกิดที่ผู้ที่ศรัทธาเขาก็ขอผู้ง่ายพระบารมีพระองค์ท่านสร้างแล้วก็เอาเงินที่รายได้เนี่ยมาบริจาคหรือบางทีเขาใช้ว่าทำเนี่ยในนามของมูลนิธิก็จริงแต่ไม่ได้ค้าขายนะเขาจะมอบให้กับคนที่มาบริจาคเป็นพระรูปบ้างเป็นเหรียญบ้างเป็นอะไรก็แล้วแต่นะอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่บอกว่ามันทำให้มูลนิธิเนี่ยสามารถขับเคลื่อนกับเงินตู้บริจาคก็ขออนุญาตเชิญชวนว่าถ้ายังท่านยังอยากเห็นสภาพของการดูแลเนี่ยทุกอย่างแม้กระทั่งสนิมก็ตามแต่เนี่ยการขัดสนิมการดูแลต้นไม้การต่างๆเนี่ยทุกอย่างมันต้องใช้เงินหมด นะตอนนี้แค่ซ่อมเสาธงเนี่ยนะครับใช้หลักเป็นหมื่นเพราะมันทำด้วยเรื่องราวที่ต้องเสี่ยงต้องปีนต้องห้างห้างร้านผมยกตัวอย่างให้ฟังเพราะฉะนั้นการดูแลมูลนิธิตั้งแต่ สองพันห้า ห้าร้อยยี่สิบหก อย่างเป็นทางการจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับได้เกิดจากการดูแลของมูลนิธิซึ่งเราอยากจะเห็นว่าจังหวัดก็ตามทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ตามมาช่วยกันดูแลทั้งหมดเนี่ยควรจะเป็นพื้นที่เดียวกันไหมเนื่องจากการบริหารจัดการของจังหวัดที่ผ่านมาเนี่ยข้างบนเป็นที่ของจังหวัดข้างล่างเนี่ยเป็นที่หนึ่งของส่วนใหญ่และตรงนี้เป็นที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งเป็นกำหนดไว้นะฮะว่า เป็นเรื่องของการใช้สาธารณประโยชน์โดยพื้นพื้นบริเวณนี้นะกำหนดไว้มีการถกกันในในในการไกล่เกลี่ยในการให้ความรู้กันสมัยยุคนั้นเนี่ยปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เนี่ยนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยพื้นที่นี้เป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์สามารถดำเนินการมาสร้างให้เกิดการใช้สาธารณประโยชน์เอาไปในเชิงการค้าไม่ได้ทำให้ตอนนี้เราเห็นว่าฝั่งนี้จะเห็นว่าเป็นเรื่องของการดูแลใช้ประโยชน์ร่วมกันหมดฉะนั้นเรือนหมอพรก็ตามกระทรวงไฟ ที่ของมูลนิธิจริงๆที่เขากันไว้สำหรับเป็นที่กราบไหว้บูชาแค่ตรงเนี่ยศาลพระตำหนักศาลกับศาลาที่เป็นอาคารพระประวัติอันนี้เราก็มาปรับปรุงก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึง ถ้าใครอยากรู้เรื่องราวที่ ครบถ้วนถูกต้อง ตั้งแต่ประสูติถึงสิ้นพระชนม์เนี่ยมาดูได้ที่เราทำนิทรรศการให้ ที่เรือชุมพรก็เช่นเดียวกันที่นำเรียนไว้เนี่ยเรามีนิทรรศการบอกเล่าเรื่องราวตั้งแต่สร้างเรือครั้งแรกเมื่อ สองสี่แปดหนึ่ง กลับมาจนถึงเอาเรือขึ้นมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เนี่ยมีบอกเล่าไว้หมดนะจังหวัดรับไว้วันที่เท่าไหร่นะมีบอกไว้หมดท่านสามารถไปเปิดดูประวัติความเป็นมาของความภาคภูมิใจของเรือลำนี้ได้ เพราะประวัติที่ท่านศรัทธาพระองค์ท่านอยู่ที่นี่ได้กำลังเตรียมคิดจะทำพระประวัติหมอพรบอกเล่าเรื่องราวอย่างที่เคยอธิบายให้ฟังทั้งหมดเนี่ยคุณชุมพรไม่ต้องไปไหนอีกแล้วบอกรับรู้เรื่องราวต่างๆจากที่นี่ได้เลยและอยากให้คนชุมพรรู้สึกความเป็นเจ้าของกับที่นี่มูลนิธิเนี่ยเป็นแค่สื่อกลางมูลนิธิวันหนึ่งอาจจะต้องเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามวาระนะไม่ว่าการทำงานหรือคนชุมพรเองก็ตามคนฐานเรือก็ตามมันก็เป็นการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นสิ่งที่เราทำไว้ปัจจุบันเนี่ย คลิปหรือว่า วิดีโอครั้งนี้นะ YouTube นี้นะข้อมูลต่างๆเหล่านี้ที่ถ่ายทอดไว้เนี่ยเป็นประวัติศาสตร์ที่จะบอกเล่าเรื่องราวให้กับคนในนามมูลนิธิเท่านั้นผมแค่เป็นประธานมูลนิธิในช่วงเวลาหนึ่งที่มาบอกเล่าเรื่องราวและทำเรื่องราวนี้ให้เป็นบันทึกทางประวัติศาสตร์ไว้ ท่านสามารถที่จะไปปรับแต่งอะไรที่ยังคิดว่าจะเพิ่มเติมได้ท่านก็ทำเพิ่มเติมเข้ามาแต่มูลนิธิเนี่ยเป็นแค่สื่อกลางในการที่จะนำและรักษาดูแลสมบัติของคนชุมพรก็ตามหรือคนที่ศรัทธาทุกครั้งที่ผมมีโอกาสมาเนี่ยผมจะบอกเล่าเรื่องราวคนที่มาเนี่ยให้เขารู้ว่าที่เนี่ยมีความสำคัญอย่างไร ผมอยากให้คนชุมพรนะครับเป็นตัวแทนของพื้นที่นี้เป็นเจ้าของพื้นที่เนี่ยบอกเล่าเรื่องราวได้ครบถ้วนเหมือนที่ผมได้บอกเล่าให้นะครับ ต้องไม่มีความขัดแย้งแตกแยกไม่ว่าจะเป็นการดูแลของใครก็ตามจังหวัดก็ตามนะองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ตามมูลที่ก็ตามทุกคนควรจะช่วยกันดูแลพื้นที่นี้ในภาพรวม ร่วมกันทั้งหมด ไม่ใช่เป็นเพียงเพื่อที่จะนะครับหาประโยชน์หรือว่ารักษานะฮะ สภาพต่างๆไว้เราอยากเห็นนะสมบัติทุกชิ้นเนี่ยมันเป็นประวัติศาสตร์และเป็นบันทึกของความผูกพันของพระองค์ท่านที่มีกับคนชุมพรนะอยากให้ตรงนี้ตอนนี้เราทำเรื่องเราจะเห็นว่าความสะอาดเรียบร้อยต่างๆอีกนิดหนึ่งที่ไม่ได้พูดถึงกันเลยแต่ต้น บ่อน้ำเนี่ยนะครับเป็นบ่อน้ำดั้งเดิมเก่าแก่เลยนะครับที่ใช้อยู่ในสมัยพระองค์ท่านเพียงแต่ว่าเรามาปรับปรุงให้มันดูดีให้มันเหมาะสมกับสภาพที่เป็นอยู่ในเดิมนะครับอันนี้ทำพร้อมๆกับตรงนี้เพราะเหมือนพระองค์ท่านประทับอยู่นี้ท่านก็ใช้น้ำบ่อนี้นะครับก็อันนี้ก็มีคนที่ศรัทธาอยากจะมาดูแลทำก็ช่วยกันทำตรงนี้ต่อไปนะครับส่วนอื่นๆเนี่ยใครอยากจะทำนู่นนี่นั่นต่อไปเราจะทำอื่นๆเพิ่มเติมอีกก็ยินดีนะครับเราจะทำห้องน้ำห้องท่าอะไรก็ช่วยกัน ทั้งหมดนี้นะครับอยู่ได้ด้วยศรัทธาที่ท่านจะมาหยอดตู้ก็ตามนี่ไม่ได้เรียอะไรยนะครับทั้งหมดเนี่ยท่านสามารถทั้งบริจาคผ่านทางมูลที่ได้หรือบริจาคกับใครก็แล้วแต่ที่คิดว่าเอามาแล้วเนี่ยมาร่วมกันทำตรงนี้ให้เกิดประโยชน์บริจาคเป็นของก็ได้บริจาคเป็นอะไรก็ได้ที่ท่านคิดว่าจะทำตรงนี้มีเสนอแนะ บอกกล่าวเล่าเรื่องต่างๆอยากให้คนชุมพรรู้สึกว่าเป็นเจ้าของ ไม่ใช่คนชุมพรเดียวนะคนที่ศรัทธาพระองค์ท่านเนี่ยอย่างฐานเรือเนี่ยอยากจะมาบริจาคมาศรัทธาก็มาร่วมทำได้ ต้องเรียนว่าหลายหลายครั้งเนี่ยมีในฐานเรือเนี่ยครับยกทีมมาทาสียกทีมมาทำดูแลกันการฝึกของมนุษย์กบการฝึกของนาวิกโยธินเนี่ยเขาจะมาฝึกที่นี่เขาจะมาทำกัน ทั้งหมดเนี่ยเรามีความศรัทธาแต่อยากให้รู้ว่าที่นี่เนี่ยมีความสำคัญยังไงรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ของพระองค์ท่านอย่างจริง นะถูกต้องครบถ้วนและบอกเล่าเรื่องราวจากรุ่นสู่รุ่นไป นี่คือความผูกพันทั้งหมดที่มีกับพระองค์ท่านกับชาวชุมพรนะทั้งหมดนี้ผมก็คงบอกเล่าเรื่องราวนะถ่ายทอด เรื่องราวทั้งหมดนี้ให้กับชาวชุมพรและผู้ที่ร่วมศรัทธาได้รับรู้